คนที่สมหวังเท่านั้นแหละ ที่บอกว่าการรอมันมีค่าเสมออ๋อคมคายครับผมฮะแล้วรูปเกี่ยวอะไรด้วย พี่วันนี้เขารออะไรอยู่เหมือนรอแบบเย็บอะไรสักอย่างครับแล้วไงวะ
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับกด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ ไฮสวัสดีครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับยูจีในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ย <laughs> วันนี้มาในธีมของยูจิจาก jujutsukaisen ครับผมฮะและแน่นอนครับผมไม่ได้แต่งเป็นยูจิมาอย่างเดียวนะครับผมเพราะวันนี้ผมมีของมาแจกกันด้วยนะครับผมนั่นก็คือฮึบฮึบฮึบฮาดาเสื้อ jujutsu ไคทุย ชาดาเสื้อจาก jujutsukaisen ครับผมฮะของแบรนด์ Uniqlo นั่นเองนะครับผมฮะคนนี้ว่า อี พี ก่อนผมใส่ตัวนี้ถ่ายครับผมแล้วก็มีคนทักมาเต็มเลยนะครับผมว่าอยากให้แจกนะครับผมจัดให้ครับผมฮะมีลายนี้นะครับผมแจกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีลายนี้ครับเป็นรวมคำสาปนะครับผมมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมฮะแล้วก็นี่ครับผมอันนี้ผมชอบมากโคตรสวยนี่ครับผมฮะใครเอ้ยใช่ครับ gojou สุดหล่อของเรานั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วตอนแรกผมกะจะแต่งเป็น gojou นะครับผมแต่ว่าคาดว่าน่าจะไม่เหมาะกับรายการนี้เพราะว่ามันต้องปิดตานะฮะก็คงไม่เห็นอะไร <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้มีพลังมากความสามารถอย่าง gojou นะครับที่จะทำให้ผมมองเห็นทะลุผ้าได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เสื้อสามตัวนี้นะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับเพียงคุณกด subscribe ช่อง VRZO Channel นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมและไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official ครับผมหลังจากนั้นคอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมนะครับผมแค่นั้นเองครับผมมาแล้วเดี๋ยวแอดมินจะสุ่มผู้โชคดีมานะครับผมมาทั้งหมดสามรางวัลนะครับผมฮะประกาศผลที่แฟนเพจ VRZO นะครับผมในวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมนะครับโอเคแล้วมารอลุ้นกันนะครับโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันในโลกโซเชียลกันเลยดีกว่าครับผมว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมไปอ่าอันนี้เกี่ยวกับ Record of Ragnarok ครับผมฮะเป็นเมกที่ทำจากมังงะนะครับซึ่งชื่อไทยคือมหาศึกคนชนเทพนะครับผมเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างมวลมนุษยชาติกับเทพเจ้านะครับผมมาเรื่องนี้ไวรัลมากๆนะครับเพราะว่ามีการตีความเทพเจ้าใหม่ที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับผมฮะและมีมนี้เกี่ยวกับเรื่องนั้นครับผมฮะไหน มหาศึกคนชนเทพ คนชนเทพจริงๆชนแบบพุ่งเข้าไปเลยอ่ะนี่มันรถชนศาลมหาศึกคนชนเทพมาดูคอมเมนต์ดีกว่าวาคิลี่แปลงร่างเป็นรถ <laughs> ครับคอมเมนต์อีกอันนะคู่นี้ฝั่งไหนชนะเนี่ยสรุปใครอยู่ใครไปครับผมชอไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้ยพออันต่อไปจากกลุ่มนารูโตะแฟนคลับแคปชั่นซาสึเกะนี่นายหืม เกะเกะดูเม่อเม่อนะเกะดูตาลอยๆเกะนั่นนายเหรอนี่มันพี่ทำอุปกรณ์ไม่ใช่เหรออพอผมเห็นพี่ทำอุปกรณ์นี่นะฮะคอสเพย์เป็นซาสึเกะเนี่ยผมก็กลับมามองย้อนดูตัวเองที่กำลังคอสเพย์เป็นยูจิครับ น่าจะสูสีกัน <laughs> ต่อไปโอ้ทำไมมีมเกี่ยวกับเมะเยอะจังอันนี้จากขอบสนังครับผมฮะอันนี้เกี่ยวกับ Demon Slayer yaiba ครับผมฮะเป็นเกี่ยวกับซีนตอนท่านเจ้าบ้านเจอกับเหล่าเสาหลักครับผมฮะมากันครบแล้วสินะเหล่าเสาหลักทั้งเก้า <laughs> โอ้ไม่ใช่เสาหลักธรรมดานะบอกเลยเสาหลักเหล่านี้กำลังไวรัลมาก <laughs> โอ้ยมีปราณอะไรบ้างวะเนี่ยฉันคือเสาหลักปราณช้างปราณเนี่ยเหรอ <laughs> ฉันคือเสาหลักนางฟ้าส่วนฉันคือเสาหลักก๋วยเตี๋ยวเรือฉันคือเสาหลักแพะเบ๊นี่นี่นี่เสาหลักนี่ท็อปสุดฉันคือเสาหลักกินรีดูคอมเมนต์ดีกว่าลืมไปคนหนึ่งลืมใคร <laughs> พี่ทำอุปกรณ์มาโผล่กี่เรื่องแล้ววันเนี้ยพอพอไปอันต่อไปไปอันต่อไปจากเพจเพื่อนกันแคปชั่นกรอกเอกสารล่วงหน้าไว้แล้วอ่าเป็นเหมือนแบบว่าเอกสารติ๊กว่าเราลาอะไรครับผมอะมีลาป่วยลากิจลาพักร้อนขาดงานลาคลอดบุตรลาบวชแล้วก็คนนี้เขาติ๊กว่าลาอื่นๆครับแล้วอื่นๆก็คือลาออกลาออกอยู่ในหมวดลาอื่นๆเลยกูเพิ่งรู้นะเนี่ยเหตุผลในการลาถูกรางวัลที่หนึ่งเว้ย ถ้าพี่ถูกจริงผมก็ยินดีด้วยครับเราออกจากงานประจำไปลงทุนยินดีด้วยนะครับอันต่อไปจากคุณนาราแคปชั่นเจอตอว่ะอ่าเป็นเหมือนแคปการสนทนาของหนุ่มคนหนึ่งทักไปเตาะสาวครับผมฮะไหนดูมุกเตาะสาวกันสิลูกเสือเขาไม่จับมือขวาแต่แค่ยื่นมาให้มาจับมือเรา สาวตอบครับเชโด <laughs> สาวงงในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอสาวตอบเอาเรื่องเมื่อไหร่จะนอนอ่ะอีกสักพักครับแต่แฟนผมอ่ะนอนแล้วเชโด <laughs> พี่ก็เชดโดด้วยคน <laughs> ถึงว่าแคปชั่นบอกเจอตอว่ะเกมว่ะอันต่อไปดีกว่าครับจาเพบูบุรีหน้าคิงคองเป็นเกี่ยวกับคู่รักคุยกันครับผมฝ่ายผู้หญิงบอกว่าการคุยกันและทำความเข้าใจกันมันสำคัญนะเหมือนแฟนงอนครับผมอะผู้ชายตอบว่าอ๋อโอเคงั้นเธอเป็นอะไรไม่ได้เป็นไรฝันดีเอ้าไอสัตว์นี่ <laughs> เอายังไงเอายังไงมึงว่ามาก่อนมาคุยกันก่อนคนแขกแฟนกันรัวๆแสดงว่าสภาวะนี้มีคนเป็นเยอะโอ้ยต่อไปจากคุณชัดชัยแคปชั่นงูเห่าเข้าบ้านวุ่นวายกันทั้งบ้านเอ้า มีใครเป็นอะไรไปไหมครับดูอันตรายมากไหนดูสิช่วยด้วยงูเห่าตัวเบ้อเร่ออยู่ตรงทางเข้าบันไดอยู่ตรงไหนกูไม่กล้าลงรถแล้วนี่โอ้งูเห่าขึ้นมาจากบ่อน้ำครับผมฮะทุกคนดูตื่นเต้นมากครับผมฮะดูตกใจมากทุกคนดูวุ่นวายมากตื่นตระหนกโทรหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรืออะไรไม่รู้แหละตื่นเต้นมากไหนงู Top comment ครับสีหน้าเจ้าของบ้านหลังรู้ความจริง ท่าเดียวกับกูเมื่อกี้เลยโอ้ใบไม้แน่นอนงูเห่าทิพย์เข็นกันหมดตื่นเต้นกันยกใหญ่เอออันต่อไปเหอะจากคุณรัชดาวันโอ้โหอันนี้คนแชร์ สามหมื่น กว่าครับผมมาแคปชั่นมาได้ทุกวันหืม <laughs> ใช่ week ที่ผ่านมาไม่มีอะไรไวรัลไปกว่าน้องช้างตัวนี้อีกแล้วน้องช้างที่ทะลุกำแพงมาแล้วมาถามว่าตาโหล บ้านนี้มีช้างยางเผื่อใครงงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไปอ่านข่าวมาเขาบอกว่าช้างตัวนี้เหมือนกับมาหาของกินครับผมแล้วก็น่าจะได้กลิ่นพวกแบบเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับผมมาแล้วก็เหมือนกับร่างกายเขาคงจะขาดเหมือนกับของเค็มอะไรอย่างเงี้ยได้กลิ่นเค็มๆก็เลยทะลุกำแพงบ้านมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อมาหาของกินครับ ล่าสุดรู้สึกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปช่วยซ่อมกำแพงให้แล้วนะครับผม ยินดีด้วยครับที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะข้างช้างข้างคนฮะอ่ะต่อไปจากกลุ่มมุกฟรีดาวน์โหลดเป็นเหมือนกับ quote คำคมครับผมอ่ะเขาโพสต์ว่าคนที่สมหวังเท่านั้นแหละที่บอกว่าการรอมันมีค่าเสมออ๋อ คมคายครับผมฮะแล้วรูปเกี่ยวอะไรด้วยพี่วันนี้เขารออะไรอยู่เหมือนรอแบบเย็บอะไรสักอย่างครับแล้วไงวะ <laughs> ไม่เลื่อนลงมาไม่รู้เนี่ย พี่ยืนรอกางเกงอย่างนี้เลยเหรอพี่ไม่หาอะไรมาใส่ก่อนจริงเหรอ พี่ไม่เย็นเหรอหน้าพี่คนนี้นี่แบบว่าพี่ครับเร็วๆหน่อยผมหนาวไข่ <laughs> อันต่อไปอ่าอันนี้เกี่ยวกับอนิเมะอีกแล้วครับจากกลุ่มนารูโตะนัตเตบายโยแคปชั่นเลท่าลอเคตบให้ไหนลอเคขนาดไหนจัดมา นั่นรุ่นที่สี่เหรอ นั่นนั่นมินาโตะเหรอ นอกจากหน้าแล้วเออทำไมเองยืนอย่างนั้นมามินาโตะ มีคนอื่นอีก นั่นคาคาชิเหรอ คาคาชิเซนเซคอมเมนต์ครับ กูคาใจผ้าปิดปากคาคาชิมากผ้าปิดปากเลยคาคาชิ โอ้โห เกะนั่นนายเหรอเกะเกะได้ถืออะไรนะนั่นพันปักษาเหรอไม่เหมือนนะมีคนบอกอยู่ครับว่าเกะถืออะไรครับว่าถ้าไม่ตายลังแตนที่คาด คอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับผมอะพันปักตาย โอ้ยไอโตะนารูโตะโชเนงนั่นนายเหรอ นายปั้นอะไรอยู่อ่ะ top comment ครับนารูโตะกำลังทำอุปกรณ์ โดนเส้นผมมากโพนี้อันต่อไปจาเบเวียแล้วลิเพชแคปชั่นไนกี้ขายแมวแล้วเหรอวะหืม <laughs> แมวลายไนกี้ว่ะไนกี้บอกคอลเลกชันล่าสุดจัดดูแมว <laughs> แมวกี้ว่ะ อันต่อไปอ่ะอันนี้เป็นคลิปจาก TikTok ครับผมฮะเป็นคลิปจาก TikTok คุณเรดิเฟดินะครับผมฮะเหมือนกับพี่คนนี้เขาไปเล่นแอปเหมือนกับแอปสแกนใบหน้าครับผมฮะในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมฮะเหมือนกับสแกนหน้าเราแล้วแอปนี้มันจะบอกว่าคุณหน้าเหมือนใครในแฮร์รี่พอตเตอร์ครับแล้วพี่คนนี้เนี่ยอยากเป็นวอลเดอมอร์มากเป็นยังไง
Okay, my goal is to get Voldemort.
เป้าหมายของเขาคือการได้เป็นวอลเดอมอร์จัดไป
No! <laughs>
ไม่ได้ว่ะเป็นมา ฟอยอ่ะปิดปิดจมูกแล้วให้เหมือน
Take my nose.
<laughs> ยังไป มาฟอย
No, is that Draco? Okay, I can't breathe.
ปิดปิดคนเยอะ แม่งไม่ออก ปิดปิดผมแล้วมึง
What?
ไม่ได้ คุมผ้าคุมผ้าแล้ว
Yeah, this is Draco Malfoy. <laughs> I failed.
เฟล
Voldemort, Voldemort,
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Voldy, Voldemort.
ร้องเพลงสเนปว่ะ
Hey!
ไอ้เหี้ยลงทุนมาก
This filter is broken. This is it.
เนวิล รอน รอน
<laughs> So sad. Today is the day I become Lord Voldemort. Take me so strong.
บลิดว่ะ
How is that Lockhart?
แม่งไม่ได้วอเตอร์มอร์สักที แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
I don't know what else to do.
กูไม่รู้แค่ว่ามีหลอดมีหลอดได้แล้ว
Ah. It's official. I am Lord Voldemort. Oh.
ยินดีด้วยมึง
Was it all in the one? <laughs> It's a chopstick.
โอ้ยอันเมื่อกี้โดนเส้นมากน้ำตาไหลเลยโอ้เหนื่อยมาก อันเมื่อกี้ตลกจริง อะไร ยอมแพ้เหนื่อย โอเคผมมาแล้วแน่นอนนะครับในเทปนี้เราก็ยังแจก fan token กันอยู่นะครับผมมาใครที่รอ fan token อยู่พร้อมยังครับ พร้อมสแกนนะครับผมสาม สอง หนึ่ง สแกนได้เลยอ่ารีบสแกนนะครับผมมาใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมมา fan token อันนี้นะครับผมมาคุณเก็บสะสมเอาไว้เลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวในเร็วๆนี้เนี่ยตัวเหรียญ fan token อันนี้เนี่ยจะสามารถไปแลกรางวัลพิเศษและสิทธิพิเศษกับทาง fan token นะครับผมซึ่งมีรางวัลอยู่เยอะมากมีอินฟลูเอนเซอร์ที่จอยกับ fan token เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับคุณเก็บเอาไว้เพื่อไปแลกรางวัลและสิทธิพิเศษสุด exclusive กับอินฟลูเอนเซอร์ที่คุณรักได้เลยนะครับผมฮะรวมถึงของผมเองก็เดี๋ยวจะมีของเจ๋งๆมาแจกเช่นกันนะครับผมเตรียมเก็บเอาไว้ได้เลยนะฮะรวมไปถึงวันนี้นะครับผมมี fan art สวยๆส่งกันเข้ามาเต็มเลยขอขอบคุณจากใจนะครับผมถ้าใครอยากส่ง fan art นะครับผมวิธีการคือโพสต์รูป fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณแล้วก็แท็กมาให้ผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official และติด hashtag ปลื้ม fan art นะครับเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับผมมารวมไปถึงวันนี้นะครับผมขอขอบคุณชานมไข่มุกอร่อยๆนะครับผมจากฮิเมซายุนะครับผมมาถ้าใครสนใจนะครับไปสั่งได้ในไลน์แมนเลยนะครับผมมาอร่อยสดชื่นแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่ไปกดดูกันได้เลยนะครับผมและกลมๆนี่คือกด subscribe ครับฝากกดให้กันด้วยนะครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย